สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เขาจะมาตามหานี่ครับบรรยากาศ ทุ่งนาครับ
โอ้ยข่อยเป็นมือกล้อง
ผม จะมาตามหา สัตว์ชนิดหนึ่งครับ อยู่น้ำทงนาครับ เขาจะไปตามหากันครับ ว่าเป็นเอียงอยู่น้ำทงนาครับ ไปครับ เขาไปตามหาสิ่งที่เขานำหากันครับมื้อนี้
เครื่องมือเครื่องมือเอา
นี่ครับ สิ่งที่เขาตามหากับ เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับกัดด่างเรียบร้อยครับ อยู่ข้างกันแท้นาครับ นี่ครับ
มือเก็บเด้
นี่ครับ สิ่งที่เขาตามหาเขาก็อ้อมไปเรียบร้อย พร้อมที่จะ เอามันออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ
นี่คือตัวหยัง
มาเฮามาลุ้น
น้ำกัน
น้ำกันนะครับว่าอันที่เป็นตัวยังครับ
ไอ้เหยียบเขาหลายจะย่างดูหลายห้าม ย่ามเห็นมันเลียนต่ำพอดีลูกมันเหยียบไปอยู่
ครับ
เลี้ยวอยู่บ่นี่
นี่นะครับ หู พ่อหูแล้วครับ จะเป็นหูหยังกับบ่หูนะครับ เอารุ่นไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับเคลียร์พื้นที่ออกได้ดีครับ เปิดหูเปิดปากหูออกได้ดี
บ่มีบ่ทาง ใจแล้วบ่มันพอเข็น
หกมากเลยครับ
มันใจ หาเครื่องไปประกอบเครื่องซอยเพิ่นดู
เดี๋ยวย่ำไหลมันอีกเหยียบเขาเพิ่นเพิ่นออกมาดอก
เออเออเอาเอา หาอยู่หั่นละค่ะยืนอยู่เทิงหั่นละถือผ้าแน่ล่ะ
อืม เฮ้ยเคาะหัว
เปิดออกเปิดออกลูกมัน
นี่ครับ สิ่งที่เขาตามหากันเจอแล้วครับ
ตีเขียวตีเขียวเพิ่ม
นี่ครับ พอแล้วครับ นี่คือหนูนาครับ หนูนา นี่ครับ
ดึงไว้จะเฝ้านั่นเด้อ
หนูนาแล้วครับ
เอาละเนี่ย
นี่ครับ
ย้ำกลับไปกันมาไหน
<coughs> สิ่งที่เขาตามหา ได้ตัวหนึ่งครับ แต้มหนึ่งครับ
อืม
แต้มหนึงแล้วครับนี่
จานเด้อ ไหนเราบอก ไหนเดี๋ยวมาคั่ววะ อืมคนทุกคน
หนูนาบ้านเฮานะครับ
เฮ้ยตัวกับลูกมันเนี่ย
สามตัว
เอาไหม
นี่ครับ
ห่ออีใส่มองได้
ได้แล้วแต้มหนึ่งครับเขาเคลื่อนย้ายไปอีกสูงหนึ่งครับไปอีกหูหนึ่งครับเดี๋ยวตามหาเดี๋ยวพอไว้ครับ นี่ครับเพิ่น มีทีมงานนำนำหน้าไปครับ นี่ครับ มากันหาหกคนนี่ครับ หากิน หากินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อครับ แบบวิถีอีสานนะครับ หากินอยู่น้ำทงน้ำนาเขาครับ เออ หากินน้ำทงน้ำนาเขาไปติดตามเบิ่งนะครับว่า หูมันสิอยู่หม่องใด เพิ่นสิพาไปไกลบ่ นี่ครับยัง ยังน้ำกลนเพิ่นไปนะครับ
ตัวน้อยๆก็โม่ละก้อน
นี่ครับ โอ้นี่ครับมี นี่ครับ คนถือ สายยาง นะครับแล้วก็มีเครื่องเครื่องสูบน้ำครับสูบใส่หูแล้วก็มี นี่ครับด่างหรือว่า คล้ายๆแหแหละครับเอามาอ้อมไว้เพื่อบ่ให้มัน แล่นหนีไปไกลนะครับให้มันอยู่ในบริเวณที่เราได้กัดด่างไว้ นี่ครับ
สองก็ ข้างหมู
อุปกรณ์เราเตรียมพร้อมนะครับในการหาหนูนามือนี่ครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ ตัวผู้ใหญ่เลยครับโอ้ สุดยอดเลยครับเบิ้งนะครับ โอ้ยบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ
เบบี้ จับดังจับดัง
ไอเตี๋ยวตีดังมัน นี่ครับโอ้ยัดใส่ถุงเลยครับตายแล้วครับ คุบคอตายเลยครับ
จับดัง
แต้มสองเรียบร้อยแล้วครับ เราไปหาแต้มที่สามกันครับ มา นี่เขาเที่ยงน้ำกันนะครับ
กินกับยังล่ะ
มาหาหนูก็กินหนูแล้วครับนี่ครับ
อืมใช่คนนั้นแหละใช่ง่วงกันเลย
อืม
แล้วกินล็อก
เออ
แต่โดนๆดิ
ใช่โดน
นี่ครับตำหมกทั่วครับมีแก้วพร้อม
เจียว
นี่ครับ
ปิ้งหมูกับมี
บรรยากาศทุ่งนาเราครับ
ห้อนเจ้าห้อนก็ห้อน
เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เจอหูหนูอีกแล้วครับ เจอรูอีก
ปล่อย
หนึ่งรูแล้วครับ
เกี่ยวออกมันแฟนอยู่บ่
นี่ครับมันอยู่หม่องนี้น้ำคันแท้นะครับ
ต้องเกี่ยวมันสิออกมาเองมันรู้กันละ
นี่ครับกลางด่างเป็นที่เรียบร้อย
มองนี่แม่นมอนี่มันปวด
พร้อมที่จะ
เพิ่มลงมาพี่เพิ่มมึง
เป็นหูหรือเปล่า
เห็นแล้วบ่มึงมาเฝ้าแป๊วนี่นี่นี่
เออ
ของเขาเปิดไว้ตัวลงมาฟัง
ปล่อยมันออกโอเค มันคุบหูดัง
มีหูอยู่บ่อยู่หันหูอยู่หันบ่ปกติ เอาเอาหูดีๆนี่ล่ะ กินดึง
เจออีกแล้วครับหมายสุดท้ายครับ นี่ครับหมายสุดท้ายครับ พร้อมแล้วครับ
โอ้ยให้
เอาไป เอาไปกูถอยล่ะ
ทำขึ้นแล้วบ่
เอาอีหยังจบกดอีหยัง
ไปหาตีเลยละ
เฮ้อ
อยู่ไหน
หมอขึ้นพุทธไปไปทางนี้ ร้อยอยู่บ่
บ่ลอย ลอยไปเบียบดังโลด
จะมันต่ำดังเนี่ย
ร้อยมันก็ต้องต่ำดังนะแม่
มันหูไหลหูไหล
อีหยัง
กระหนูนั่นละ มาต้องผมเองกับตีบ่ถือ
ที่เครื่องยังดีเนี่ย
ตีเอียงไว้ใหม่
ตี นี่แหละกูเด็ตี
ก็บ่ร้อยปานไหนเลย
เห็นยังสม
บ่ลอยเลยเหรอ
กูได้ก็ตี
เห็นยังสม
เห็นเนาะตัวใหญ่หัว
ผมว่าเนี่ยว่ารถ เห็นแต่เสียงตุ่ม ก็บ่ร้อยบ่ร้อยปานไหนนี่
ดังเฮ็ดดีว่าดัง
ดีดี
บ่มันมีหูบ่
โอ้ย
มันต้องต่ำดัง
อยู่นี่กัน มีหูบ่ดิ
กับของ ของที่
หมายยุดไทยด้วยครับ
นั่นอยู่บ่
มีรุ่นนะครับหมายยุดไทยครับ
ไปนี่เลย
โอ้โห
ไปให้มันคำ ที่เครื่องเอา
อืม นี่ครับบรรยากาศครับ อยู่ทงอยู่นาคือเก่าครับ